บ้านเธอก็บ้านฉันรายการที่มีต้นทางการนำเสนอเนื้อหาโดยนักข่าวพลเมืองสถานีโทรทัศน์ภูมิภาคและผู้ผลิตภาคประชาชนเรื่องราวเหล่านั้นนำเราไปสู่พื้นที่ใหม่ๆเพื่อเชื่อมร้อยความสัมพันธ์จากบ้านฉันสู่บ้านเธอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการบ้านเธอกับบ้านฉันกันอีกเช่นเคยค่ะในวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวของนักข่าวพลเมืองค่ะที่ว่าด้วยเรื่องของแม่น้ําโขงนะคะซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ําสายสําคัญหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งมีต้นกําเนิดจากเทือกเขาฮิมาลัยไหลผ่านหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนพมา่าไทยลาวเวียดนามกัมพูชาค่ะแต่ในวันนี้แม่น้ำโขงกระแสน้ำที่เคยไหลไปอย่างธรรมชาติกำลังถูกท้าทายด้วยโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างเขื่อนนะคะหรือว่าการระเบิดเกาะแก่งเพื่อใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าแม้กระทั่งการสร้างบ่อนคาสิโนกลางแม่น้ำโขงเพื่อใช้เป็นแหล่งบันเทิงให้กับคนบางกลุ่มค่ะบ้านแรกนะคะเราไปกันที่ดอนซาวค่ะเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงอยู่ในเขตประเทศลาวนะคะเดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นที่หาปลาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่ะแต่มาในวันนี้ได้พัฒนาเป็นบ่อนคาสิโนกลางแม่น้ำโขงนะคะเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ ดอกนิ้วหลากสีกำลังบานสะพรั่งไปทั่วดอนซาวทำให้บรรยากาศบนเกาะเล็กๆก,กลางลำน้ำโขงตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยและคนจีน2อสามปีที่ผ่านมาได้เกิดความเปลี่ยนแปลงบนเกาะแห่งนี้เพราะเป็นส่วนหนึ่งของเขตสัมปทานที่ทางการลาวอนุญาตให้นักลงทุนจีนเข้ามาสร้างบ่อนคาสิโนและสถานบันเทิง ภายใต้ชื่อเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองต้นพึ่งหลังจากดอนซาวกลายเป็นพื้นที่สัมปทานมีการสร้างถนนรอบเกาะและเทคอนกรีตทับตลิง่งเพื่อกันหน้าดินพังทลายจากเดิมที่เป็นเพียงป่าหญ้าตามธรรมชาติและแหล่งหาปลาของคนท้องถิ่นแต่วันนี้เรือหาปลาหาดูยากขึ้นขณะที่เรือนำเที่ยวกลับเพิ่มขึ้นทุกทีทำให้ความขัดแย้งในพื้นที่ มีความซับซ้อนมากขึ้นผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วที่ทจะเป็นจุดตัวอย่างเป็นโมเดลโมเดลหนึ่งที่บอกว่าทรัพย์สมบัติหรือว่าทรัพยากรเนี่ยมันต้องมีไว้ให้กับคนทุกๆคนไม่ได้ไ่าให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึน่งซึ่งมันตรงข้ามกับที่สามเหลี่ยมทองคำเราจะเห็นชัดเจนว่ากลุ่มจีนเข้ามาแล้วพื้นที่เป็นหมืน่นๆไร่ซึ่งสามารถจะทําประโยชน์อะไรได้มากมาย ให้กับคนผู้คนในในในบ้านนี้เมืองนี้แต่กลับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันกลับเคยเป็นของคนไม่กี่คนแล้วก็สามารถหาผลกําไรแล้วยังไม่พอยังต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เคยอยู่มาก่อนคนท้องถิ่นมากมายอันนี้คือเรื่องอันตรายที่สุดทุนข้ามชาติได้ก่อให้เกิดแรงสิทธิ์ทานจากคนลาวเพราะพวกเขาต้องถูกเว้นคืนที่ดินทําให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาคัดค้านการสร้างบ่อนโดยทําหนังสือไปยังคณะผู้บริหารประเทศลาวตามลําดับชั้น แต่ท้ายสุดทุกอย่างก็เป็นไปตามความประสงค์ของทุนต่างชาติทุกวันนี้ผู้บริหารในอาเซียนและนักธุรกิจต่างยกย่องทุนจีนโดยทําทุกวิถีทางที่จะดึงนักลงทุนจากแดนมังกรเข้ามายัางประเทศของตนแต่อีกมุมหนึ่งที่ไม่มีคนพูดถึงคือทุนที่ไหลล่องมาตามลำน้ำโขงยังขาดความเคารพและให้เกียรติคนในท้องถิน่น นักข่าวพลเมืองนักสื่อสารโครงการสุขภาวะคนชายขอบรายงานไปกันที่อีกบ้านหนึ่งค่ะที่บ้านตามุยอำเภอโของเจียมจังหวัดอุบลราชธานีการขึ้นลงของแม่น้ําโขงที่เป็นไปอย่างธรรมชาติในช่วง5ปีมานี้กระแสน้ําแปลเปลี่ยนไปนะคะคนเล็กๆที่เคยทําการเกษตรอยู่ริมฝั่งโขงจะเป็นอย่างไรไปติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจากคุณคําปิ่อักษรค่ะ แม่น้ำโค้งในเมือนี่ต่างจากสิบปีที่แล้วเนื่องจากระดับน้ำทีขึ้นล่งพิษฤดูกาลขณะที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นในสามความเสียหายให้กับชาวบ้านที่ประกอบอาชีพหาปลาและ,กะเกษตรริมโค้งนักขึ้นเรื่อยๆแม่มณีวันปัญญาสุชาวบ้านตะมุยตำบลมวยไผ่อำเภอโของเฉียมจังหวัดบุบลราชธทานีมีอาชีพปลูกผักทำสวนกเกษตรริมโขง้งตั้งแต่อายุ12ปีจนกระทั่งปัจจุบันแกงหงสกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เาหน้าแซงและผลิตผลอื่นๆเสียหายเนื่องจากระดับน้ำที่ถ่วมสูงขึ้นยังรวดเร็วตลอดหาปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็คือกันดํำเ่อเนิกนกรน้ำท่วมเบิดอ่ะโอเคได้บรนแก้วกับปูกไหมบักทั่วกับปูกไหมตัวเขี้ยวกับวานไหม่จกสีได้กินบ่ได้กินมันละเลย่ยและแซงคือกันหักดำ้ำเล็งบ่ดําำมได้กะตัว ที่ซำหนามเขาหนามก็ยังหนามสองตาเบิดเบิดอนาคตด้วยบริกรเสาะภาคกระดูกบริกรยังกับบริกินะน้ำโค้งเปลี่ยนแปลงทรงผลกระทบต่อจำนวนปลาทีลดลงเรือบางลำถึงกับจอดข้างอยู่ทั้งโขกเนื่องจากน้ำทีลดระดับลงในแต่ละมือบสามารถที่จะขาดคเน่ได้ส่งผลให้เครื่องมืออุปกรณ์หาปลาเสียหายตาไปนั่นคือถุงปีเนย ทางพวกพี่แล้วบอลหนาโมลงเทิ้งแบบเกาจักเถื่อพี่นี่ลงไปกัขึ้นลงไปก็ขึ้นอยู่ปุ้่ถ้าเดินเดินซ้ำนี่มันบอลทุ่มตรงทุ่ม,ม่อมันก็ลายแล้วพี่นี่บ่มีเลยดอนที่เคยทุ่มม่อทุ่มตรงพราะทันผลนะมันแฝกซ้ำได้จตกมันแฝกอย่างาปีน้าบอกพอที่กินอยู่ห้าก,กับทีกินอยู่แต่ว่าพิษแต่น่ามันบอล มันเี่ยนนไปนะเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำโค้ง<_ <d> _บริเ็นไปตามธรรมชาติปกติชาวบ้านอยู่นี่บริเวาถึงมูลคา่าทางเศรษฐกิจหรือความคุ้มคา่าแต่พวกเขาได้สะท้อนเห็นถึงวิกฤตที่กำลังเผชิญกับโครงการพัฒนาที่จะทำลายคุณค่าในวิถีชีวิตที่ดีงามคณะที่การพักดันให้เกิดโครงการขนาดใหญ่อยู่ท่เทิงสายแม่น้ำโค้งในประเทศเลาวซึ่งอยู่ติดกับประเทศไทย จะยังทรงผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนลุ่มน,น้ำอย่างรุนแรงอีกจังไดในอนาคตอันนี้ยังขาดการบอดายคำพินอักษรนักข่าวพลเมืองเคื่อข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมืองรายงานคุณผู้ชมคะแม่น้ำโขงสายน้ำนานาชาติที่เชื่อมร้อยวิถีชีวิตของผู้คนที่แตกต่างหลากหลายไว้ด้วยกันมาในวันนี้กำลังถูกทดสอบด้วยโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่มุ่งส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับชาตินะคะ จากเรื่องราวของแม่น้ำโขงนะคะจะนำพาเราไปพบและพูดคุยกับช่างภาพสารคดีผู้ทำหน้าที่ในการบันทึกเรื่องราวชีวิตความเป็นไปของปลาแม่น้ำและชีวิตของผู้คนสองฝั่งโขงค่ะในวันนี้รายการบ้านเธอกับบ้านฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบเรื่องราวของเขาและการทำงานที่น่าสนใจของคุณสุเทพกฤษณาวารินค่ะสุเทพกฤษณาวารินหนึ่งในช่างภาพสารคดีชั้นแนวหน้า ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติมีผลงานตีพิมพ์ในนิตยาสารชั้นนำและเผยแพร่ไปทั่วโลกตลอดการทำงานกว่า20ปีกับแนวคิดที่ว่าช่างภาพควรเป็นทั้งผู้สังเกตการและทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมภาพที่ถูกถ่ายทอดผ่านสายตาและคมเลนส์ของเขาจึงไม่ได้มีความหมายเพียงเรื่องขององค์ประกอบสินเท่านั้นแต่ยังมีพลังกระตุ้นให้สังคมเห็นคุณค่าในชีวิตธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย หนึ่งในผลงานที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดคือภาพถ่ายชุดสีพันดอนแม่ของ f ิชชิงอันเดอร์ทรีดเมื่อประมงแม่น้ำโขงถูกคุกคามคุณสุเทพใช้เวลากว่า3ปีในการถ่ายภาพคนหาปลาที่คอนพระเพงซึ่งอยู่ในแขวงจำปาสะกทางตอนใต้ของประเทศลาวคุณผู้ชมคะภาพหนึ่งภาพสามารถที่จะแทนความหมายได้คำนับร้อยนับ พันคำนะคะแน่นอนค่ะสิ่งที่เราเห็นจากภาพถ่ายนี้นะคะเป็นผลงานของคุณสุเทพปริศนาวารินนะคะซึ่งเป็นช่างภาพที่ไปถ่ายทําเรื่องราวชีวิตคนหาปลาและวิถีชีวิตความเป็นไปของสายน้าโขงนะคะภาพนี้ค่ะก็คงชัดเจนนะคะคุณสุเทพว่าเป็นเรื่องราวของคนหาปลาครับค่ะ ทุกวันนี้เขายังมีวิถีชีวิตแบบนี้อยู่ยังเป็นการหาปลาแบบกรรมวิธีดั้งเดิมอยู่เหรอคะใช่ครับคนที่เห็นในภาพก็ยังหาปลาวิธีนี้อยู่รครับค่ะคุณสุเทพตอนที่คิดที่จะเข้าไปถ่ายภาพบันทึกเรื่องราวของชีวิตชาวประมงแม่น้ําโขงเนี่ยนะคะตอนนั้นคิดยังไงคะแล้วก็มีประเด็นอะไรที่เป็นวาระสําคัญบ้างที่อยากจะสื่อสารออกสู่สายตาคนภายนอกคือตั้งแต่ผมยังเล็กๆก็คือผม ผมเคยเห็นภาพแม่น้ำคงเรื่อไรแล้วก็รู้ว่าแม่น้ำคงเป็นแม่น้ำนานาชาติ<ะ>เป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก<ะ>ก็แล้วก็เห็นจากสารคดีต่างๆก็รู้สึกว่าแม่น้ำคงเป็นแม่น้ำที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นพอตั้งแต่สมัยอ,อย่างเรียนมหาลัยก็เริ่มไปท่องเที่ยวแม่น้ำคงแล้วแล้วก็ผมก็มีความประทับใจแต่เนื่องด้วยตอนนั้นเริ่มเป็นช่างภาพทำช่างภาพสารคดีเนี่ยก็เริ่มมีความสนใจว่าเราจะหาจุดไหนที่แม่น้ำคงที่ ยังมีอะไรที่ซ่อนเล่นอยู่แล้วมีอะไรน่าสนใจอยู่ไหมเพราะว่าหลายคนก็ถ่ายเรื่องแม่น้ำผงแล้ว<ะ>พอดีผมไปได้ได้ไปท่องเที่ยวที่บริเวณสี่พันดอนตอนใต้ของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็เริ่มประทับใจแล,แล้วมองเห็นชีวิตชาวบ้านที่มันมีเหนือกว่าแค่น้ําตก<ะ>อย่างคามพะเพ่งหรือแกงรีผีที่คนไทยไปเที่ยวก็แต่ผมเห็นไปถึงว่าชีวิตชาวบ้านชีวิตชาวพมงเนี่ยที่เขาต้องอยู่เสี่ยงชีวิตกับ หาปลาที่อันตรายอย่างนี้ผมก็มีความาหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าทําไมเขาจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อได้ปลาตัวเล็กๆไม่กี่ตัวก็เป็นที่มามได้คําตอบไหมคะว่าทําไมเขาจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อได้ปลามาอย่างภาพนี้เราจะเห็นว่าอันนี้ต้องเรียกว่าได้ว่าเป็นภาพของสายน้ําเดือดจริงๆเลยนะคะฟุ้งไปหมดเลยคําตอบง่ายๆก็คือเพียงแต่ว่าคนต้องเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติไม่ว่ายังไงก็ตามอยู่ในความพื้นฐานของความพอดีที่ว่า ถึงแม้มันจะเสี่ยงชีวิตแต่ว่าเขาต้องการเพียงที่จะเลี้ยงดูครอบครัวอย่างชีพถึงแม้มันจะเสี่ยงแต่ถ้าเขารู้วิธีการเข้าหาธรรมชาติอย่างถูกต้องเขาก็สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมเกลืนครับเป็นวิธีทํากินใช่ครับที่เขาจะต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองแล้วก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยนะคะมันเป็นเรื่องของความชั่วคราวที่เขาเพียงแต่ว่าต้องการสิ่งนั้นเพื่อมาเลี้ยงดูเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันค่ะ คุณสเทพใช้เวลาหลายปีอยู่กับการเก็บภาพชุดนี้สีพันดอนแล้วก็ออกมาเป็นนิทรศการเป็นชุดภาพที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็ทาให้คุณสเทพเป็นที่รู้จักด้วยใช่ไหมคะคิดว่าช่วงระยะเวลา3าปีที่ทุ่มเทไปเนี่ยคะ่ะได้เรียนรู้อะไรได้เห็นประเด็นที่เราตั้งสมมติฐานไว้ตั้งแต่แรกยังไงบ้างคะอือก็เราเห็นว่า หลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราทํางานชิ้นเนี่ยเราเราก็มีความรู้สึกว่าน้แม่นำ้ำโขงเริ่มเปลี่ยนไป<ะ>เริ่มเปลี่ยนแปทั้งในแง่ที่เราอยู่ในพื้นที่แล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าการที่ระดับน้ำมันเริ่มไม่ปกติในแต่ละวันที่มัน<ะ>ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยวิธีธรรมชาติหรือแม้แต่ว่าหลังจากนั้นประเทศในภูมิภาค อินโดจีนภีมิูภาคอาเซียนเนี่ยในรุ่มน้ำโขงเนี่ยก็เริ่มมีความคิดที่จะปัดฝุน่นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่กลับมาใหม่ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโครงการตั้งแต่สมัย,สม,ยสมัยสงครามอินโดจีสงครามเวียดนามซึ่งอเมริกาวางไว้แล้วเราก็ไปปัดฝุน่นโครงการพวกนั้นเข้ามาใช้ใหม่เพื่อที่จะพัฒนาต่างๆคอนพะเพงในแองการาแห่งเอเชียน้ำตกที่เกิดจากแม่น้ำโขง ไม่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ความเครียวกราดของสายน้ำยังช่วยรักษาระบบนิเวศพผธุ์ปลาและชีวิตผู้คนให้คงอยู่ผูกพันมาอย่างยาวนานกระทั่งปี2549รัฐบาลลาวได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับบริษัทเอกชนของมาเลเซียเพื่อพัฒนาโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำดอนสโคงซึ่งเป็นหนึ่งใน11โครงการสร้างเขื่อนตลอดสายแม่น้ำคงตั้งแต่ประเทศจีน ทยลาวจนถึงกรัรมพูชานั่นหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศและความมั่นคงของชีวิตผู้คนแห่งคอนพระเพงซึ่งอยู่บนจุดแห่งการสร้างเขื่อนกำลังถูกสั่นคลอนกว่า3ปีที่สุเทพกฤษณาวารินเดินทางเข้าไปถ่ายภาพที่คอนพระเพงนำเสนอสู่สังคมภาพเหล่านี้ได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลก เพื่อสะท้อนให้เห็นว่ามหานาีสีพันดอนแห่งนี้สำคัญกับชีวิตผู้คนอย่างไรกระทั่งผลงานภาพถ่ายชุดสีพันดอนแม่คง f i ชชิ n งอันเ r อร์ทรเมื่อประมงแม่น้ำโขงถูกคุกคามมีส่วนทำให้โครงการสร้างเขื่อนดอนสะโฮถูกนำกลับมาทบทวนอีกครั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่คุณสุเทพเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงมองผ่านจากสายตาของช่างภาพหรือว่าที่เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านเอง,เองเนี่คืออะไรคะระดับน้ํา จำนวนปลาวิถีของผู้คนอะไรที่เป็นคือมันสัมพันธ์กันหมดครับพอระดับน้ำมันเริ่มไม่ปกติจำนวนปลามันก็ไม่ปกติเพราะว่าปลาเนี่ยปลาแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำไหลเนี่ยมันจะต้องเวลาปลาที่จะขึ้นมาตามฤดูกาลคือปลามันจะมีช่วงขึ้นลงเพื่อวางไข่หรือว่าพยพโยกย้ายถิ่นอย่างเงี้ยค,ครับปลาเนี่ยมันจะอาศัยระดับน้ำเป็นหลัก ถ้าระดับน้ําไม่ได้ตามเวลาตามโอกาสของมันเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อระดับน้ํามีการขึ้นลงผิดปกติเนี่ยมันก็เหมือนคนที่ว่าจะรู้สึกว่ามันงง<ะ>มันรู้สึกปลามันก็อาจจะ ประลาดมันก็อ,อาจจะไม่ขึ้นไม่ลงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทําให้จํานวนปลาที่ขึ้นลงมันก็น้อยลงด้วยมเมื่อปลาจํานวนน้ําผิดปกติจํานวนปลาน้อยลงมันก็เป็นธรรมดาที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเมื่อหาปลาได้น้อยลงเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ก็ไม่อยากจะอยู่บ้านต้องออมาทํางานนอกบ้านในเมืองต่างๆค่ะวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งด้วยนะคะคภาพนี้นะคะเราจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์อันนี้น่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีว่าแม่น้าโขงเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนปลาตัวขนาดนี้แทบจะเต็มลําเรือเลยนะคะค,ค่ะถือว่ามีชุกชุมไหมคะหรือว่าลดน้อยลงแล้วไม่ชุกชุมครับปีหนึ่งก็คงจะจับได้ตัวสองตัว3ตัวคือจริงๆปลาตัวนี้ก็คือปลาบึก ปลาบึกตามธรรมชาติน้ำหนักก็ร้อยกว่าถึงสองสามร้อยโลแล้วแต่ครับก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเหมือนก็มีการถกเถียงกันว่าปลาบึกเนี่ยแม้แต่นักวิจัยคือคนที่วิจัยปลาบึกโดยเฉพาะก็จะมีคุณเซฟโฮเกนซึ่งเป็นนักวิจัยของสมาคมนิชแนลกราฟิกแกก็เคยมาทําวิจัยตอนนั้นก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าปลาบึกเนี่ยซึ่งเราพบว่าไปวางไข่ที่เทียงของเนี่ยมันมาจากไหนอตอนนั้นก็ยังไม่มีใครเชื่อว่ามันสามารถว่าย ทวนกระแสน้ำมันรุนแรงของบริเวณสี่พันดอนนี้ได้แต่พอผมถ่ายภาพนี้ได้เนี่ยเขาเขาก็ตอนนี้ก็มีการเชื่อกันว่าม,มันจริงจมันเขายอมรับกันว่ามีการอ,อพยพมาจากท,ท,ทะเลสาบที่ลาวอไอ้ที่เขมรเมที่เขมรเพื่อขึ้นไปถึงทางเหนือของไทยทวนน้ำขึ้นไปนขนาดเลยนะคะหลายพันกิโลตอนนี้เขาก็อย่างน้อยมันมีหลักฐานว่าเขาใช้ ภาพถ่า,ายตรงนี้เป็นหลักฐานได้ว่ามีการพบปลาบึกนะคะที่บริเวณทาง<ช>ลาวใต<ช>้ค,คือจริงๆจากคําบอกเล่าของชาวบ้านเขาบอกเขาจับได้ทุกปีแต่ปีหนึ่งจับได้ตัวหรือสองตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยู่ในพื้นที่เราก็ไม่ได้ภาพถึงแม้คาบอกเล่างั้นเวลาเราพูดกับนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อเพราะไม่มีหลักฐานอะไรจนกว่าเราจะมีหลักฐานนี้เราก็ อาศัยเวลาสองสปีที่เราทํางานนั่นแหละรอบ้างอะไรบ้างก็บางปีก็รอเป็นเดือนก็ไม่ไม่เจออะไรเลยค่ะการทํางานของคุณสุเทพนี่เข้าไปแล้วฝังตัวอยู่ยาวไปเลยไมยคะหรือว่ามีการไปไปกับกลับแล้วก็การสร้างสัมพันธภาพระหว่างคนในพื้นที่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรก็สำคัญครับก็คือต้องมีความสนิทสนมกับเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันก็เหมือนกับเป็นในสุด ผมก็คือจะเมื่อผมทํางานที่นี่ผมก็จะสนิทกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยก็คือทุกครั้งไปก็ไปอยู่กินหลับนอนกับเขาอะไรหมายถึงว่าเหมือนจะเป็นพี่น้องกันหรือเป็นญาติกันเห็นภาพชีวิตที่เราผ่านครอบครัวของชาวบ้านที่เราเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะเขาเป็นยังไงบ้างคะเขาเข้าใจไหมคะในสิ่งที่คุณสุเทพพยายามจะสื่อเข้าไปทํางานเป็นแรมปีและสุดท้ายได้ภาพถ่ายออกมาก็คือเขาก็จะ เข้าใจในลักษณะเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านคือเขาก็จะไม่เขาจะไม่รู้เรื่องโครงการอะไรใหญ่โตมากมายหรอกฮะโ,โครงการที่ไม่ว่าพัฒนาพัฒนาต่างๆ,างๆเขาเพียงแต่ว่ารู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีโครงการว่าเขื่อนดอนสะฮงอยากจะสร้างแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแต่เขาก็จะไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่เคยเจอกับตัวเองว่าโครงการพวกนี้จะมีผลกระทบมหาศาลขนาดไหน แต่ว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยพอเขาเข้าไปเขาด้วยความที่ความสนิทสนมและความมใจ้ใจกันเขาก็เชื่อว่าอย่างน้อยเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำอะอนาคตถ้ามันจะเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรมันน่าจะเป็นผลดีกับของเาขงเาบ้างเหมือนเป็นพี่น้องกัน,ม,นมากซะมากกว่าเพราะ,ะนั้นแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะถ่ายรูปเราเราก็เพียงแต่บอกเขาว่าว่าเราอยากจะถ่ายทอด ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเขาให้เขาพาไปนู่นไปนี่แต่พอผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยเขาก็เริ่มมันต้องมีอะไรสักอย่างดูเราจริงจังเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทำไมสองปีก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังมาอีกค่ะและในที่สุดก็คืดดอนสุขุงก็ไม่ได้สร้างเพราะมีการดีเบตกันหลายเรื่องเพราะผลงานภาพถ่ายชุดนี้นะผมไม่อยากพูดว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ส่วนมนส่วนเพียงแต่ว่ามีส่วนที่ว่าพอช่วงที่เราเปิดนิทศการนี้แล้วก็มันเป็นช่วงเดียวกับที่ว่า เขาตั้งกลุ่มเน<ม>็ตเวิร์กเป็นกลุ่มเครือข่ายรักแม่น้ำโขงมาในผู้ผิภาคก็ใช้นิศสศการเราเป็นการเป่าประกาศด้วย<ม>แล้วก็มีการหลังจากนั้นก็มีการกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าแข็งแรงแล้วเขาแต่เขาเดินด้วยตัวเขาเองทุกวันนี้เขาก็สามารถที่จะมีการ<ม>ถกเถียงมีการจัดประชุมมีการเวลามีโครงการอะไรต่าง,<ม>างๆนานาเขาก็จะพยายามที่จะชี้ให้รัฐเห็นว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงค่ะ ก็เหมือนภาพชุดนี้เป็นตัวจุดประเด็นด้วยให้คน<ก>สนใจ<ก>ตั้งค <ผม S 1> ำถามลักษณะนั้นเป็น <มา S 1> จุดประกายให้เขาแต่ว่ากลุ่มจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเป็นหน้าที่ของเขาเองมองโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยคะ่ะเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ที่อาจจะมีผลต่อวิถีชีวิตของคนลุ่มน้าโขงเนี่ยคุณสุเทพมีความคิดความเห็นยังไงคะทุกวันนี้รู้สึกว่าได้รับการพูดถึงค่อนข้างมากทีเดียวคือผมว่าการการพัฒนาเขื่อนขนาดใหญ่โครงการโดยเฉพาะเขื่อน โครงการพัฒนาขนาดใหญ่อย่างเขือนเนี่ยผมว่าทุกวันนี้มันเป็นเรื่องล้าสมัยแล้วที่ไม่ควรจะคิดอีกเพราะในทั่วโลกเขื่อนขนาดใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีทํากันแล้วก็มีประเทศแถวเนี้ที่เริ่มจะคิดทํากันใหม่แล้ว,ลวก็มีจีนประเทศจีนที่เขาเอาทรัพยากรของเขามาใช้อย่างไม่ระวังแต่ว่าเราอย่าไปในเมื่อเราไม่สามารถไปควบคุมอะไรจีนไดแ้แต่ว่าอย่างในประเทศแถวนี้ผมคิดว่าน่าจะได้บทเรียนจาก แม้แต่ประเทศไทยเองซึ่งก็ทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีขยะจะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่แล้วจะ,ะสังเกตได้หรืออาจจะไม่มีที่ให้สร้างแล้วก็ไม่รู้ก็เลยมีความคิดจะไปสร้างในประเทศเพื่อนบ้านผมมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยในฐานะคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ยไม่ควรจะทําอย่างนี้มันก็ทําเหมือนคไทยสมัยก่อนที่ว่าญี่ปุ่นนอยไปลงทุนประเทศนูนศน้นประเทศนี้ไปเอาทรัพยากรของมาแล้วก็ตีหัวแล้วกลับบ้านอย่างถ้าผมสมมุติย,ก,ยกตัวอย่างเนี่ยบ้านของผมเนี่ยก็เป็นบ้านที่โดนน้าท่วมแล้วค่อนข้างหนักด้วยที่นี่นะคะที่นี่ครับก็เรือยังแขวนอยู่เลยจักรยานก็จับแขวนแล้วไง <c oughs> แพ้อยู่เลยแล้วก็พูดตรงๆยันมีผลจากเขื่อนเต็มๆมน้ำท่วมที่ผ่านมามทำไมเขื่อนปล่อยน้ำอย่างนั้นแล้วมันเหตุมีเหตุผลอะไรทำให้คนปกติน้ำท่วมที่ไหนมันก็ไม่เคยเป็นเดือนๆมีประเทศไทยประเทศอาจจะเป็นประเทศไม่กี่ประเทศบางที่น้ำท่วมมันขังอยู่ประมาณสองเดือนอแล้วก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นผลมาจากเขื่อนใหญ่สองเขื่อนอปล่อยน้ำมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรล่ะแล้วตกลงเขื่อนเขาช่วยอะไรเราได้อตอนนี้ทุกวันนี้เขื่อนในแม่น้ำโขงเขามีอยู่แล้วเขื่อนที่จีนซึ่งเป็นเขื่อนใหญ่<ฆ>แต่เพีงเยงแต่มันอยู่ต้นมันอยู่ไกลนะมาก<ฆ>แต่ว่าต่อไปถ้าสมมติเขื่อนในลาวในหรือตามชายแดนไทยลาวสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบโดยตรงมากกว่าถึงแม้เมืองไทยจะอ้างว่าหรือลาวจะอ้างว่าไม่มีผลกระทบต่อคนลาวต่อคนไทย<ฆ>แต่ว่าเขาคิดบ้างเปล่าว่าเพราะว่ามันอยู่ไกลมันไม่ใช่อยู่ปลายน้ํะ ถ้าเราจากประสบการณ์ที่เราที่ผ่านมาจะเห็นว่าคนที่มีผลกระทบมากที่สุดเวลาน้ําท่วมสมมุตินะครับก็จะเป็นปลายน้ำปลา,ายน้ำเพราะฉะนั้นแต่คุณก็ยังอ้างไม่ได้ว่าอันนั้นประเทศเวียดนามอันนั้นคนเขมรก็เป็นเพื่อนบ้านเราเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกันเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะอยู่ม,มีชีวิตอย่างมั่นคงคเราควรังไม่ว่าพัฒนาอะไรก็ได้แต่ผมว่ามันมันจะต้องพึ่งพาศาัยกัน ผู้ชมคะถึงที่สุดแล้วแม่น้ำโขงสายน้ำแห่งชีวิตของผู้คนสองฝากฝั่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากที่ใดก็ตามแต่ย่อมสม่งผลเกี่ยวเนื่องเชื่อมร้อยถึงกันและกันนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเธอหรือบ้านฉันวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วคะ่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีคะ่ะ